สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆทท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ ช่องพังอันดาพายนพเก้านะคะ วันนี้นะคะเป็นเพราะอะไรนะคะ วันนี้ลักกี้นะคะ มาอาบน้ำนะคะ ไม่ไปหลักนะคะ เห็นน้องอันดานะคะ เห็นน้องอันดานะคะ ก็ จะรักนะคะ คุณแม่ลักกี้นะคะ รักเด็กมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ไม่ไปเลยนะคะ พี่ควานเรียกหลายรอบแล้ววันนี้นะคะ หวง ห่วงล้อด้วยนะคะ ติดล้อด้วยนะคะ วันนี้น้องอันดาก็มาผูกอยู่ที่ป่านะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นพี่นพเก้านะคะ วันนี้นะคะก็หลายเชือกมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ พี่ลักกี้ของเรานะคะ เห็นน้องอันดานะคะ ก็ยืนนิ่งเลยนะคะ ยืนนิ่งเลยนะคะ น้องอันดานะคะ น้องอันดาของเรานะคะ นี่นะคะ เป็นเพราะอะไรเนาะทำไมถึงไม่ไปพี่กี้
พี่กี้ติดเด็ก
พี่กี้ติดเด็กนะคะ ติดเด็กนะคะ โอ้ยไม่ใช่จะไปกินนมพี่กี้แล้วบอ ติดเด็กด้วยนะคะ ติดล้อด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นิ่งเลยนะคะ ยืนนิ่งเลยนะคะ พี่กี้ของเรานะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เพื่อนเยอะเลยนะคะ วันนี้หลายเชือกเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ
ชมรมชมรมช้างตกงาน
ชมรมช้างตกงานนะคะ วันนี้นะคะ เป็นสิบสิบเชือกเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ น้องอันดากับพี่ลักกี้นะคะ ก็รักกันเลยนะคะ แต่ก่อนก็อยู่ด้วยกันนะคะ น้องอันดานะคะ
คุณยายคุณยายลักกี้
น้องอันดาเพิ่งคลอดเนาะเป็นยายบอกหรือเป็นน้า
คุณยายลักกี้เนาะ
น้าลักกี้นะคะน้าลักกี้นะคะ น้องอันดาก็เป็นหลานนะคะ แต่ก่อนก็อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ก่อนน้องอันดาก็ไป ก็คลอดนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ โอ้ยดูนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ คุณน้าลักกี้นะคะ รักหลานนะคะนี่ ไปไปอ่ะไปไหม ไปไหม
มามาไม่ไปแล้ว
ไปไหมไม่ไปแล้วนะคะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว
ไม่ไปแล
กี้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 มามามา
้ว ไม่ไป
เอากี้เอากี้เอากี้กี้
ไม่ไปนะคะ ลักกี้จะไปไหมเนาะไม่ไปนะคะ ไม่ไปนะคะ
มากี้แล้วแล้วคือไง มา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 
ลักกี้ไม่ไปนะคะลักกี้ไม่ไปนะคะ
ติดติดวัดเราได้
เออฮะ อาเจียก้อนเจียดึงโลติดก่อน
ลักกี้ ดู ลักกี้ไม่ยอมไปเลยนะคะ ยืนนิ่งเลยนะคะ รักเด็กด้วยนะคะ รักเด็กนะคะ พี่ลักกี้ของเรานะคะ จะไปหรือเปล่าเนาะนะคะ จะไปไหม ต่อยพื้นระบายยี่ดึง
นี่เลยเกียร์
ห่วงล้อด้วยนะคะ ห่วงล้อด้วยนะคะ ติดเด็กด้วยนะคะ ไม่ยอมไปนะคะ
ครับผม
ไม่ยอมไปนะคะ วันนี้นะคะ ควานอ่อนจะเป็นยังไงเนาะจะพาลักกี้ไปได้หรือเปล่านะคะ
ไว้นี่นะปล่อยไว้นี่
ปล่อยไว้นี่แหละ อันดาก็ไม่ยอมกินหญ้าเลยนะคะ ไม่ยอมกินหญ้าเลยนะคะ
ตา
วันนี้นะคะ มีหลายเชือกมากๆเลย ฝั่งนู้นก็เป็นน้อง
ชมรมชมรมช้างตกงาน
คุณแม่คำเสนนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นคุณยายบุญจันทร์ นะคะ แล้วก็คุณยายโพงเงินด้วยนะคะ หลายเชือกเลยนะคะ มาอยู่รวมกันนะคะ สวนไทยนะคะ หลายเชือกนะคะ นี่นะคะอ้าวอ้าวไปไปไปไหม
ไปไหม
ไปไหม
อันดาอันดาล็อกล็อกให้อยู่อันดาล็อกให้อยู่
ไปไหม อันดาหลอก
เออดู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 
อันดายั่วยั่วนะคะหลอกน้าลักกี้นะคะ อ่าเป็นยังไง ไปไม่ไป
เออดูดูจับจับ่
แน แน่
จะได้ดิ่งจะดิ่งโดด่เลยนะ
แน อันดาล่อนะคะล่อ ล่อน้าไว้นะคะ น้าก็ไม่ยอมไปเลยนะคะยืนนิ่งเลยนะคะ ยืนนิ่งเลยนะคะยืนนิ่งเลยนะคะ อ่ะเป็นยังไงอ่ะไป
มากี่มามา
จี้เถ
มากี่มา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  มาเลยมามา กี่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 ไม่แล้วแล้ว
อ่ะลักกี้เป็นยังไงลักกี้อ่ะ
เดี๋ยวมามา มากี่มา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  ต้องเอายางรถล่อแล้วตรงนี้มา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 เร็วมาเร็วมาเร็ว
จะไปไม่ไป
กี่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 เดี๋ยว มา
<laughs> อันดาก็ล่อนานแล้วนะคะอันดานะคะไม่ยอมไปนะคะลักกี้
มาเลยมา จับตูดได้ดิ มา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 กี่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 
อันดาจะ
ปกติกี่เลยได้ออกเนี่ย
อ่ะอ่ะ
มาแล้ว มา
อ่ะ
มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่ะอันดาล่ออันดาล่อ
กี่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 ห่วงห่วง
ห่วงห่วงอันดาอันดา บจี้
กี่น่าดูก่อนเกี่ยง โอ้ยเกี่ยงได้ระยะมัดก่อนเกี่ยงเลย ไปแล้วครับ
อ่ะอ่ะอ้าวไม่ไปวางรถอ่ะวางล้ออีกวางล้ออีก อ่ะอันดาล่อ
ช้างติดล้อแล้วครับไม่ไปแล้วติดเด็กด้วยครับ
ติดล้อด้วยติดลมด้วยนะคะน้องอันดายั่วเลยนะคะ อ่ะอันดาทำไง นาปจีดุงเออ ไม่ไปบ้านนะคะไม่ไปบ้านแล้ว
เฮ้ยกี่วะ
อ่ะล่อล่อล่อ
เนี่ยกระตุ้มนี่ ใช้ตู้ถึง สองมัด อ๋อฮะ
ล่อแล้วนะคะล่อไม่ยอมไปนะคะ ติดเด็กด้วยนะคะนาลักกี้นะคะติดเด็กนะคะ
คือคือคือสองมัด นี่ คือสองคือ
นี่นะคะก็ฝั่งนู้นก็เป็นคุณตาเที่ยงนะคะเป็นพังกองเงินนะคะพี่นพเก้านะคะแล้วก็น้องอันดานะคะแล้วก็ ฝั่งนู้นก็เป็นคุณแม่คำแสนนะคะฝั่งนี้ก็เป็นคุณยายโพเงินนะคะฝั่งนู้นอีกนะคะก็เป็น แม่ทองกวาวนะคะกับน้องมงคลนะคะแล้วก็เป็นคุณยายบุญจันทร์นะคะ นู่นข้างในป่านู่นอีกนะคะก็เป็นชิมหมอเจงหนูอะไร โพเงินหมอ
ทองเงิน
ทองเงินนะคะเป็นคุณน้าทองเงินนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
มองไม่เห็นนะครับดู
หลายเชือกมากๆเลยนะคะหลายเชือกมากๆเลยนะคะอ่ะอ่ะไปไปถึงเวลาไปแล้วอ่ะ
ไปนะนะ
บจี้
มากี่มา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  เกี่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 ยังรถไปแล้วเลยมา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 รถไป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 
เอาเอาเอา เอาไปไม่ไปไปไม่ไป อ่ะ
ปะปะเนี่ยอ้วนปะ
อ่ะอ่ะ
เนี่ย ปะเลยปะปะอย่าปิดลูกอย่าปิดไว้ขายก่อนลูกไว้ขายก่อนลูก
อ่ะอ่ะไปไป
ไว้ขายก่อนไว้ขาย
ไอจีวะโลจีวะ
อารมณ์
อ่ะไป
มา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  มา
อ่ะอ่ะจะเป็นยังไงอ่ะ
มาเอาชี่ มามา มาแล้วมา
เออไปแล้วอ่า
มา
มีการล่อด้วยเอ
มามา
อ
เนี่ยยังรถได้นึกตรงนี้ มากี่มามา
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
ไปแล้วแล้ววิ่ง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 
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะกว่าจะได้ไปนะคะกว่าจะไปได้นะคะ กว่าจะไปได้นะคะ ติดเด็กนะคะทุอันดาทุ ติดเด็กนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขอจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับพวกเราชาวช้างตกงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ